สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เนี่ยจะเอาตัวอย่างของรูปทหารหญิงที่ ผู้ชมที่เป็นผู้ชายเนี่ยหลายๆท่านโดนหลอก รูปแบบของมิจฉาชีพเนี่ยก็คือเหมือนกันหมดต่างกันแค่เขาเปลี่ยนรูปถ่ายเท่านั้นเอง ส่วนวิธีการหลอกเนี่ยเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นให้เราจำตัวอย่างนะคะว่าคนอื่นเนี่ยเขาโดนหลอกยังไง ไม่ต้องไปจำรูปนะคะ เพราะว่ารูปเนี่ยมิจฉาชีพเขาจะเปลี่ยนตลอดเรื่อยๆนะ เอาวิธีของเขานะคะ ถ้าเราจำได้เราก็จะรู้ละนะ เพราะว่า ไม่ว่าเขาจะใช้รูปไหนก็ตามอะนะ ก็คือวิธีเหมือนกัน อย่างเคสนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินอ่านให้ฟัง ผู้ชมแจ้งเข้ามาว่าผมรู้จักกับหญิงเกาหลีทาง Facebook ครับนะ เธอบอกว่าเธอไม่มีญาติพี่น้องเสียชีวิตตั้งแต่อายุ แปด ขวบ ปัจจุบันเนี่ยเธอไปเป็นทหารอยู่ที่ประเทศซีเรีย เธอทักมาหาผม เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน และคุยกันไม่ถึงอาทิตย์เนี่ย เธอบอกว่าเธอทำภารกิจลับได้เงินมา ห้า ล้านดอลลาร์ และไม่สามารถเอาเงินเข้าบัญชีธนาคารได้ เธอบอกว่าอยากจะลาออกมาจากทหารและมาใช้ชีวิตธรรมดา เธอตกลงจะส่งเงินดอลลาร์มาให้ผม เธอเรียกนักการทูตเนี่ย และเธอพยายามให้ผมติดต่อกับนักการทูต โดยให้ผมเนี่ยไปโหลดแอป WhatsApp ส่งให้เธอ เธอบอกว่าไม่มีใครรู้หรอกนะ ว่ามีอะไรอยู่ในกล่อง มีแต่เราสองคนนะ แต่จะต้องเสียภาษี หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะ ผมไม่รู้ว่าเขามีตัวตนหรือเปล่า แต่เขาก็ส่งรูปมาให้ดูนะ แต่ว่าเวลาเราจะโทรหาเขาเนี่ย เขาบอกว่า ผิดกฎอยู่ค่ายทหาร รับไม่ได้ อ่า แล้วก็ส่งรูปถ่าย ส่งใบเสร็จมาให้เรียบร้อย แล้วยังมีอีกนะ ตอนแรกๆเนี่ย เขาขอให้ผมซื้อการ์ดให้เขาเพื่ออัปเกรดเขานะคะ ก็จะเป็นพวก Steaming Steam Card นะคะ อ่า อันนี้แอดมินก็เคยแนะนำไปแล้วนะ Steam Card พวกนี้นะคะ จะเป็นบัตรเติมเกมนะ เอ่อ แต่สำหรับผู้ชมท่านนี้นะ ก็ยังไม่โดนหลอกให้เสียเงิน แค่เสียเวลาไปคุยกับมิจฉาชีพเป็นอาทิตย์ แล้วก็ได้เรื่องราวนี้มา แล้วไม่แน่ใจว่าตกลงเนี่ยโดนหลอกว่าเป็นเรื่องจริงนะ อ่ะ อันนี้ถ้าเกิดว่าคนที่ติดตามเนี่ยก็พอจะรู้แหละว่าแค่ฟังเรื่องราวที่ผู้ชมท่านนี้ แจ้งเข้ามานะก็รู้แหละว่าเป็นมิจฉาชีพ เพราะว่า เพราะนี้นะเขาก็จะใช้วิธีไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายที่โดนหลอก ถ้า เขาใช้รูปทหารมาหลอกเนี่ยก็จะบอกว่าตัวเองเนี่ย กำลังอยู่ในพื้นที่ที่ทำสงครามอยู่ แล้วได้เงินเนี่ยมาเยอะมาก แต่ไม่เก็บไว้เองนะจะส่งมาให้เรานะคะ เป็นใครก็ไม่รู้ที่รู้จักกันออนไลน์ คุยกันไม่ถึงอาทิตย์ก็ไว้ใจกันแล้ว เงินตั้ง ห้า ล้านดอลลาร์ อืม ไม่ใช่น้อยๆนะ อ่ะ ง่ายๆนะ หนึ่งนะ สำหรับทหารที่เขาอยู่ในพื้นที่สู้รบเนี่ย เขาจะไม่อนุญาตให้ใช้โทรศัพท์หรือเครื่องสื่อสารนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะสมัยนี้เทคโนโลยีมันก้าวหน้านะ ถ้าคุณไปเป็นทหารแล้วอยู่ในพื้นที่ที่เขากำลังทำสงครามเนี่ย แล้วคุณเล่นมือถือ เดี๋ยวฝั่งตรงข้ามเขาก็จับสัญญาณได้ก็ยิงระเบิดมาทิ้งโป้มก็ตายกันหมดนะ เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ ที่คนที่กำลังอยู่ในพื้นที่สงครามเนี่ย ทำสงครามด้วย แล้วก็มาคุยกับคุณด้วยนะ แค่ข้อแรกอ่ะคุณก็รู้แล้วล่ะว่าเป็นมิจฉาชีพนะ แล้วสองก็คือ การไปทำภารกิจลับได้เงินมาตั้ง ห้า ล้านดอลลาร์ เวลาที่ทหารเขาไปปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเขาไม่ได้ไปคนเดียวนะ ส่วนใหญ่ก็จะไปเป็นกลุ่ม ถ้าได้เงินมาจริงเนี่ยก็ต้องส่งเข้าให้กับรัฐบาลอยู่แล้วล่ะ มันเป็นไปไม่ได้ที่ว่าตัวเองจะเก็บไว้นะคะ แล้วก็ส่งผ่านทางการทูตนะคะ ทางการทูตที่ไหนก็จะมายุ่งเรื่องนี้ ทางการทูตเนี่ยพวกสถานทูตต่างๆเนี่ยเขาจะดูแลเรื่องให้ข้อมูลนะคะ เป็นตัวแทนของประเทศนะ จะไม่ไปช่วยใครมารับของรับพัสดุมาส่งให้เราที่เมืองไทยนะ อันนี้ก็จะเป็นข้อสองกับข้อสามที่เราต้องรู้นะคะว่านั่นคือมิจฉาชีพ แล้วสามเนี่ยรู้จักกับเราแค่หนึ่งอาทิตย์นะคะ ใครเขาจะไปกล้าส่งเงินให้คุณตั้งห้าล้านดอลลาร์นะ ใช่หรือเปล่า อ่า อันนี้ก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะ อืม แล้วหลังจากนั้นนะคะ เป็นความลับอีกนะ เพราะว่าไม่มีใครรู้นะว่าข้างในมีอะไร รู้เฉพาะเราสองคนนะ ที่มิจฉาชีพพูดอย่างนี้นะก็เพื่อที่จะให้คุณเนี่ย เก็บไว้เป็นความลับ อย่าไปบอกคนอื่นนะ ถ้าบอกคนอื่นเนี่ยเดี๋ยวคนอื่นจะได้มาเตือนคุณนะคะ ว่าคุณกำลังคุยกับมิจฉาชีพนะ เออ แล้วบอกเราว่าต้องเสียภาษี หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะคะ เอ้ย จริงๆแล้วถ้าการนำเงินสดเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย แค่สำแดงหรือรายงานให้กับศุลกากรก็พอนะคะ ว่าเงินอันนั้นน่ะได้มาจากอะไรนะ แล้วจะเอาเข้ามาในประเทศไทย แค่นั้นแหละจบนะ ไม่มีภาษีกับการนำนำเงินสดเข้ามาในประเทศไทยนะคะ อันนี้ก็ให้ทุกคนรู้ไว้ด้วยนะ ถ้าต่อไปเนี่ยมีคนมาแจ้งคุณว่าเอาเงินสดเข้ามาติดตัวแล้วเจอด่านศุลกากรนะคะ ว่าต้องเสียภาษีนะ นั่นคือมิจฉาชีพหมด เพราะอย่างเก่งนะ ศุลกากรเขาก็แค่ยึดไว้แล้วยึดไว้ในเฉพาะในส่วนที่เกินจากจำนวนที่ศุลกากรประกาศให้นำเข้ามาในประเทศได้ อย่างเช่นเมืองไทยเนี่ย ถ้าเราเอาเงินสดติดตัวมาเท่ากับหรือมากกว่า
หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญ
ถ้าคุณไม่รายงานนะ ศุลกากรเขาจับได้เนี่ย เขาก็เขาก็จะยึดเงินตรงนั้นไว้แล้วก็ปรับคุณนะ ที่เหลือเนี่ยเขาจะคืนให้นะ อย่างเก่งก็คือเสียค่าปรับนะคะ เงินก็อยู่กับตรงนั้นไม่จำเป็นต้องให้คุณโอนเงินไปเสียภาษีอีก เออ แล้วที่ว่าอยู่ในค่ายทหารรับสายไม่ได้ อันนี้ก็ ใครจะไปรับสายได้ล่ะนะ เพราะว่ามันหลอกเราไง ส่วนตัวจริงคือใครนะคะ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาเป็นทันตแพทย์นะฮะที่อยู่ในกองทัพของสหรัฐอเมริกาอยู่ในอเมริกานะ ปัจจุบันเนี่ยเขาอยู่ที่แคลิฟอร์เนียไม่ได้ไปประจำที่ซีเรียหรือว่าไปทำสงครามที่ไหนนะ เพราะว่าเขาเป็นหมอฟันนะ ชื่อจริงของเขาคือชื่อจีซูคาสเตอร์ แล้วเขาไม่มีบัญชี Facebook ไม่มีบัญชี TikTok ไม่มีบัญชีอะไรเลยนะ ส่วนใบเสร็จพวกนี้แอดมินเคยบอกแล้วนะคะ การที่จะส่งสินค้าหรือว่าพัสดุเข้ามาในประเทศไทยทางอากาศเนี่ย มีแค่ สี่ บริษัทเท่านั้นก็คือไปรษณีย์ไทย FedEx นะ ดี เอช แอล ที ที เอ็น ที เอ็น ที ส่วนใหญ่อะคนที่ให้ข้อมูลส่วนตัวให้กับมิจฉาชีพไปแล้วนะคะ ก็จะมีคำถามตามมาคือทำไงดีคะ ข้อมูลให้ไปเนี่ยอันตรายไหมนะคะ อันตรายไหมยังบอกไม่ได้นะ แต่มีความเสี่ยง เพราะคุณให้ข้อมูลส่วนตัวไปหมดแล้วนะคะ ทั้งชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทร ไลน์ ไอ ดี อีเมล ทุกอย่างที่สามารถติดต่อคุณได้คุณให้ไปหมดนะ แล้วมิจฉาชีพเนี่ยเขาก็จะใช้สารพัดวิธีมาหลอกคุณในอนาคตนะ ถ้าเกิดว่าหลอกคุณไม่สำเร็จเนี่ยเขาก็จะเอาข้อมูลส่วนนี้ไปขายให้กับมิจฉาชีพกลุ่มอื่นต่อ เพราะฉะนั้นเราบอกไม่ได้หรอกนะว่าคุณจะโดนหลอกอะไรในอนาคต แต่สิ่งที่คุณทำได้ก็คือบล็อกพวกนี้ให้หมดนะ ไม่ว่าใครจะติดต่อมาเนี่ย สิ่งที่คุณทำได้ก็คือแค่ใช้ปลายนิ้วของคุณนะคะ ไปกดที่โทรศัพท์นะคะ แล้วก็เลือกบล็อกแค่นั้นแหละจบ และไม่ว่าใครจะโทรมาบอกคุณทำอะไรนะ คุณไม่ต้องไปให้ความสนใจนะคะ ไม่ต้องไปสนใจมันเลยนะคะ ถ้ามิจฉาชีพติดต่อคุณไม่ได้ เขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้ หลักมันมีแค่นี้เองนะ โอเคค่ะ ต่อไปรู้แล้วนะคะ ว่าต้องทำยังไง อืมสำหรับผู้ชมที่ยังมีคำถามเพิ่มเติมก็ให้ฝากข้อความไว้ใต้โพสต์วิดีโอนี้ ขอบคุณมากที่รับชม เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย